มันคงจะเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ที่เราจะสามารถหาเงินได้แม้กระทั่งยามที่เรานอนหลับ ฟังดูแล้วอาจเป็นเรื่องยาก แต่เราสามารถทำได้เพียงแค่เราเข้าใจมัน สำหรับแฟนคลับ aomMONEY สามารถรับชม aomMONEY Class ได้ทุกวันพุธ1ทุ่มตรง ได้ทั้ง 2 ช่องทาง Facebook และ YouTube aomMONEY ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนการเงินของคนยุคใหม่ วันนี้อยู่กับผมดรีมพิธีกรจาก aomMONEY ครับ เพื่อนๆ มักจะเคยได้ยินว่าชีวิตนี้อยากมี Passive Income อยู่เฉยๆ สบายๆ ก็มีรายได้เข้ากระเป๋าโดยที่ไม่ต้องทำงานกันบ้างใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ค้านว่า Passive Income เนี่ยมันไม่มีจริง ไม่ว่าอะไรก็ต้องทำงานเพื่อแลกเงินทั้งนั้น ไม่ว่าใครก็ตามนะครับแม้กระทั่งเราจะเป็นนายกเนี่ยก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมล่ะครับ แม้จะเป็นการใช้เงินเอามาต่อยอดเพื่อลงทุนก็ตาม เพราะเราจะต้องศึกษาหาความรู้ปรับเปลี่ยนพอร์ตปรับความเสี่ยงให้เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ อยู่ดี แล้ววันนี้นะครับดรีมจะพาเพื่อนๆรู้จักกับคำว่า passive income ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรสำหรับนิยาม passive income ที่ชัดเจนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่บอกว่าเราจะต้องหาเงินให้ได้แม้กระทั่งยามที่เรานอนหลับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องทำงานหาเงินไปจนวันตายครับ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำงานก็จะมีเงินใช้นะครับ แต่มันเป็นการวางระบบให้เงินไปทำงานแทนเรานั่นเอง พอเงินทำงานแทนเราแล้วเนี่ย เวลาเราพักผ่อนก็จะมีเงินใช้นั่นเองครับ งั้นก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกันก่อนดีกว่าว่า active income กับ passive income เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง active income คือรายได้ที่เราต้องทำงานออกแรงเพื่อแลกเงินหรือผลตอบแทนนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นอาชีพทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือแม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือนก็ตาม เราต้องทำงาน แล้วตัวงานของเราก็จะออกมาในรูปแบบเงินเดือนหรือเป็นรายชิ้นใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดทำงาน รายได้เราก็จะหายไปแม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือน ถ้าเราไม่สามารถทำงานต่อได้เนี่ยบริษัทก็คงไล่เราออกใช่ไหมครับ แน่นอนว่ารายได้เราก็คงจะหายไปนั่นเองสำหรับ passive income เนี่ยเราไม่ต้องทำงานแลกเงินเองแล้วครับ แต่เราจะวางระบบให้เงินทำงานแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นกองทุนหรืออสังหา ผลตอบแทนก็จะออกมาในรูปแบบผลตอบแทน ค่าเช่าหรือปันผลนั่นเองครับ หรือถ้าเกิดใครมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะ เขียนเพลง ก็จะออกมาในรูปแบบลิขสิทธิ์หรือนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีในเรื่องการคิดค้นสิทธิบัตรต่างๆใช่ไหมครับ พวกนี้เนี่ยจะทำงานแทนเรา หรือที่เราเรียกว่า passive income นั่นเองครับ เรานอนหลับอยู่ก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้ ซึ่งมันก็จะเป็นเครื่องทุ่นแรงทำให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินของเราได้เร็วขึ้นนั่นเองครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันบ้างดีกว่าครับว่าถ้าเกิดดรีมมีเป้าหมายทางการเงิน คือการเก็บเงินให้ได้ล้านหนึ่งมันจะใช้ระยะเวลาในการเก็บต่างกันเท่าไหร่ มาดูในฝั่ง active income ที่เราต้องออกแรงเพื่อทำงานแลกเงินกันบ้างดีกว่าครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดดรีมมีเงินเดือน 30,000 บาท โดยที่ดรีมเป็นยอดมนุษย์ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลย เก็บอย่างเดียวนะครับดรีมจะต้องใช้เวลาถึงเกือบ 34 ปีในการเก็บเงินให้ได้ 1 ล้านบาท ย้ำอีกที ห้ามกินห้ามใช้อะไรเลยนะครับ เป็นยอดมนุษย์นะ มาดูในฝั่ง Passive Income กันบ้างครับ โดยดีมจะวางแผนให้เงินทำงานแทนคือดีมจะเริ่มทยอยเก็บเงินหรือที่เรียกว่า DCA เนี่ยครับเดือนละ 5,000 บาท โดยที่ดีมมีการศึกษามาอย่างดีนะครับว่าในการลงทุนของดีมดีมจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 5%ต่อปีครับ ซึ่งถ้าเกิดดีมลงทุนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยดีมจะใช้เวลาเพียง 12 ปีเท่านั้นในการเก็บเงินให้ได้ 1 ล้านบาทครับจะเห็นว่าระยะเวลาเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมเกือบ 34 ปีห้ามกินห้ามใช้กับเดือนละ 5,000 บาทในระยะเวลา 12 ปี ฟังดูแล้วก็เหมือนง่ายแต่จริงๆมันก็แอบยากเหมือนกันนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ DCA ลงทุนในกองทุนก็ได้ อาจจะไปกู้มาเพื่อปล่อยเช่าคอนโดครับ ก็อาจจะมีโอกาสจับเงินล้านได้เร็วขึ้นในเวลาที่เราขายคอนโดออกไป โดยที่ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้เงินค่าเช่าเป็นผลตอบแทนด้วยนั่นเอง ฟังดูก็เหมือนง่ายอีกแล้วใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะว่าในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุน การลงทุนในหุ้น หรือแม้กระทั่งลงทุนคอนโดแล้วปล่อยเช่าเนี่ยทุกอย่างมันมีโอกาสขาดทุนได้เสมอนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆก็คือเราควรจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจ สิ่งที่เราจะลงทุนจริงๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุน หรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับย้ำกันอีกทีครับว่า passive income เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำงานก็จะมีเงินนะครับแต่มันคือเครื่องทุ่นแรงที่เราวางระบบในการหาเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีเป้าหมายทางการเงินดีมแนะนำเลยครับว่าเพื่อนๆควรจะทำทั้ง active และก็ passive ครับเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราทำ active มากพอเนี่ยเงินเก็บเราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยโยกเงินส่วนนั้นไปสร้าง passive ให้เราในอนาคตก็ได้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสามารถสร้างทั้ง active income และ passive income ไปควบคู่กันได้เนี่ยมันจะสามารถช่วยทำให้เพื่อนๆมีความมั่นคงทางการเงิน ดีขึ้นในยุคนี้อย่างแน่นอน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกษียณได้เร็วมากขึ้นด้วยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์นะครับในการหารายได้เพิ่มหรือการสร้าง passive income เนี่ยก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กันและกันครับสำหรับคลิปนี้ดีมและทีมงานaomMONEYก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามกดทุกปุ่มนะครับทุกอย่างเลยเป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานaomMONEY ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม